ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับครับผมไปช่องพ่อบ้าน
สวัสดีครับ
Station ครับ
ผมโบจาก Split Channel ครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่ร้าน Panom Giant Store สาขาแพร่กษานะครับผมและที่เห็นอยู่ด้านหลังของเราคือตู้ของปั้มเบรค Adelin นะฮะ
วันนี้นะครับเราโอ้โหซีรีส์นี้ยาวนานมากครับกับ
อือฮึ อือฮึ
WR ครับ
บางคนนึกว่าเฮ้ยพี่ซื้อมาแล้วลืมหรือเปล่าหายไปไหนเลยจากช่อง WR ของเรานะฮะ
เราได้การทำติดตั้งนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเราจะรีวิวทั้งตัวแต่วันนี้เราจะรีวิวปั้มเบรค
อือฮึ อือฮึ
Adelin ครับ
อือฮึวันนี้เราจะซื้อปั้มเบรค Adelin ไปติดตั้งกับ WR155 ของเรากัน
บอกให้เลยนะครับแบรนด์นี้นี่เรียกว่าติดยังไงก็ไม่หายครับไม่ต้องกังวลครับจอดปุ๊บซื้อตลาดปุ๊บอันนี้ไม่หายแน่นอนครับแบรนด์นี้แล้วก็อย่างสำคัญคือดีมากครับ
อือฮึ อือฮึ ใช่ อือฮึของดีมีคุณภาพราคาย่อมเยาและไม่ต้องตามิจฉาชีพด้วย
ย่อมเยา
<laughs> จอดแล้วสบายใจ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกไอ้แบรนด์ดังๆแล้วกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมีปัญหาที่ว่าเวลาจอดปุ๊บเฮ้ยตรงนี้จอดได้ไหมเฮ้ยตรงนี้จอดได้หรือเปล่าบางคนจอดแล้วหายก็มี
อือฮึ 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 บางคนจอดมาปั๊มอยู่แต่น็อตคลายอยู่ กลับมาเร็วไปหน่อย
แล้วบางคนก็คือปั๊มหายเลย
อือฮึ
มีจริงๆนะครับในตามเพจกลุ่มแต่ละกลุ่มที่ใช้ติดแล้วเขามาติดอวดกันแล้วก็จากนั้นก็ติดอวดกันว่าหายกัน
อือฮึ ใช่ครับ อืม อือฮึ
นะครับก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยแต่ก่อนที่เราจะซื้อเราต้องมีผู้เชี่ยวชาญแนะนำเราก่อนนะครับว่าเราควรจะติดรุ่นไหนยังไงเดี๋ยวเชิญผู้เชี่ยวชาญจากพนมนะครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
โอเคครับผมพี่ผู้เชี่ยวชาญมาแล้วครับเราจะติด
อือฮึ
WR ครับเราควรจะเอาอะไรติดในนั้นครับ
อือฮึ
Adelin นะครับ
WR 155 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
155 ก็เหมาะกับตัวนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น PX 26 นะครับ ตัวนี้
อือฮึ
ขนาดลูกสูบ 14 มิลนะจะเขียน 14 คูณ 18 ตัวนี้จะได้ถึงคลัตช์ 300 ซีซีเลยตัวนี้เป็นงาน CNC นะครับตัวนี้
อ๋อ อืม งานสวยดีนะโบนะ
งานสวยนะ
อืม
ราคาเท่าไหร่ครับเอาเบาๆฮะ
ราคาหน้าร้านนะครับข้างละ 3,500 บาท
ข้างละ3,500 มีกระปุกให้ด้วยนะ
เฮ้ยถูกนะ
กระปุกนะมีกระปุก
ถูกนะ 3,500 บาทที่ถูกนะ
อืม
นี่คือส่วนของปั๊มบนนะครับ
อ่าฮะ
ที่เหมาะกับ WR
อ๋อ
อ๋อ
WR ก็จะเป็นระบบคลัตช์สายก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ
อือฮึ
AX 3L คลัตช์สายนะครับ
AX3L อ๋อ
เป็นก้านก็จะเหมือนปั๊มข้างขวาเหมือนกันแมทกัน มีตัวปรับนะปรับระยะ
อือฮึ อืม
แล้วแต่ความต้องการความถนัดของแต่ละคนนะครับ
อือฮึ
ปรับก้านได้
แล้วที่เจ๋งกว่านั้น สังเกตปั๊มขวาเมื่อกี้แล้วปั๊มด้านซ้ายคัด มีที่ติดกระจกข้างด้วย
ครับ โอ
ครับผม้มี
ปั๊มบางยี่ห้อไม่มีนะ
ปั๊มนี้มีติดกระจกข้างได้นะครับ
ใช่บางยี่ห้อติดเปลี่ยนปั๊มปุ๊บกระจกข้างติดไม่ได้ไม่มีหูดูยึดหูกระจก
จะต้องซื้อไอตัวอะไร
ใช่ครับ
ต้องซื้อแยกต่างหากอ่ะ
นะเขาเรียกว่า ตัวที่แยกต่างหากไว้
ครับ
ใช่อันนี้เขามีในชุดเลย
ติดกระจก
ครับมี
อ๋อ
อืม
หูกระจกมาให้ด้วยนะครับ
ใช่ฮะอืมดีดีดี
พูดถึงตกการละ
ด้านบนละ
ด้านบนละตอนนี้ต้องปั๊มแล้วครับมียังไงบ้างครับเอาด้านหน้าก่อนเลยครับ
อือฮึ มาที่ปั๊มล่างกันบ้าง
ครับ ครับก็ในส่วนของปั๊มล่างนะครับ
อือฮึ
ตัวนี้เหมาะเลยนะครับเป็น ADL 20 NL นะครับก็คือเป็นปั๊มด้านซ้ายนะครับ
อือฮึ อืม
ตัวนี้สีเทาจะเป็นโลโก้แดงนะครับมีขนาด4 pot นะครับ4 pot นะเป็นลูกสูบ4ลูก
โอ
อ๋อ
ลูกสูบขนาด32มิลครับตัวนี้
้
อืม
ลูกนะซึ่งใหญ่กว่าปั๊มเดิมแน่นอนครับ
อืมของเดิมแค่2
อ๋อ
pot ไง
2 port แต่อันนี้ที่บอกก่อนว่าทำไมต้อง4 port ฝั่งนี้เพราะว่าอันนี้เป็น WR เป็นฝั่งซ้ายนะ
ใช่ฝั่งซ้าย
ทุกครั้งจะไปอยู่ฝั่งขวา
อือฮึ
เราเลยต้องได้4 port มาใส่คันนี้กันนะ
อือฮึ
ในส่วนของผ้าเบรกนะครับก็หาซื้อได้ง่ายเลยใช้กับ Brembo 4 pot ใหญ่ทั่วไปได้หมดเลยนะครับ
อืม
หรือของ Adelin เองก็มีครับ
อ๋
อ๋
ตัวนี้
อคือพูดง่ายๆว่ายี่ห้ออะไรก็ใส่ได้หมดเลย
อ
ครับผม
อือฮึ คือไม่ต้องกังวลเรื่องผ้าเบรกถ้าผ้าเบรกหมดก็สามารถที่จะซื้อของยี่ห้อเขาเองหรือจะไปตัวเบมเลย
ครับผม ครับผม
ได้เลยนะฮะ
เอาละครับกับตัวนี้นี่ราคาเท่าไหร่ครับรุนแรงไหมครับโอ้โหเห็นใหญ่ๆโอ้โห
4 pot ด้วย
งานเนี้ยบขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ผมแบบ
ราคาตัวนี้ต้องบอกว่าย่อมเยาสุดๆนะครับ
อือฮึ
2,700 เท่านั้นนี่
เฮ้ย
2,700
ครับผม 2,700
2,700 3,000มีทอนงานดี4 pot
ไง
นะครับ
มีแบรนด์
มีแบรนด์งานดี4 port มีแบรนด์
ครับผม แท้รับประกันครับ
มีประกันด้วยอ้าว
มีประกันด้วย
มีประกันด้วยครับ
ไปดูชิ้นต่อไป
มาที่ปั๊มหลังกันบ้าง
ครับมาในส่วนของปั๊มหลังนะครับก็จะ
อือฮึ
ให้มันแมทกันเข้ากันก็ต้องเป็นสีเทาเหมือนกันเป็นโลโก้แดงเหมือนกันนะครับ
อื
อันนี้คือตัว
ม
ADL 214 ตัวนี้2 pot นะครับลูกสูบ
อ๋อ
2 pot นะครับขนาดลูกสูบ2 pot จะใหญ่กว่า4 pot นะครับ ซึ่งเป็น34มิลนะครับขนาดของลูกสูบตัวนี้
อืม อืม
ระบบเบรกดีแน่นอนครับตัวนี้
อืม
หรือเรียกใน Adelin ก็กลางคืนตัวกลางคืนผีเสื้อกลางคืนนะครับ
ผีเสื้อกลางคืนโอ
อ๋อ
้
ปั๊มผีเสื้อ
ครับผม
แต่ว่างดงามนะครับสีแบบโอ้โหแบบสวยนะครับราคาครับอันนี้ราคาเท่าไหร่
อือฮึ
ราคาตัวนี้ครับไม่แพงเลยนะครับตัวนี้
อืม
1,700 เท่านั้นนะครับ
1,700
โอ้
อืม
ถูกกว่า
1,700 เท่านั้นครับแล้วก็ผ้าเบรกก็เหมือนกันเลยครับใช้ได้กับทั่วไปได้เลยผีเสื้อ
อ่ะครับ
อืม
ปักข้างได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ก็คือจะเอาของ Adelin เองหรือของ Brembo มาใส่ก็ได้
ได้ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ โอ้ยดีราคาคือตกใจไง
อ่าฮะ
แบงค์พันสองใบได้เงิน
ครับ
อืม
300กลับมากินข้าว
ครับผม
อืม
เฮ้ยดีว่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันตอนติดตั้งว่าแต่ละชิ้นเนี่ยเจ๋งไงไป
ก็มาดูนะครับว่าติดตั้งแล้วเป็นยังไงเป็นลักษณะยังไงนะครับตัว PX 26นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวปรับก้านปรับระยะ ตามความถนัดของผู้ขับนะหรือตัวเรานั่นเองนะครับกระจกขาจับกระปุก ขาจับเนี่ยเราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็นแนวลวดไทเทสวยๆก็ได้นะครับระยะเบรกก็จะไม่ลึกนะครับไม่ลึกมากนะครับแตะนิดเดียวก็อยู่แล้วครับตัวนี้นะครับก็จะแมทกับตัวปั๊มล่างตัว4 pot ตัว ADL 20นะครับตัวนี้ก้านตัวนี้เวลาล้มมันก็จะพับได้ มันจะ save ก้านไม่ให้มันหักนะครับตัวนี้ จะพับขึ้นมาอย่างนี้ได้
มาที่ก้านคลัตช์กันบ้างนะฮะ ก้านคลัตช์อย่างที่พี่เขาบอกไปว่ามันจะ match กับฝั่งขวาเนาะ
คลัตช์ก็ตัว AX 3L นะครับ ตัวนี้ก็จะ match กับปั๊มขวาแหละครับเมื่อกี้นะครับ
อือฮึ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับก้าน
ปรับระยะสายได้เนาะ
ปรับระยะ นะครับ ให้หมุนนะก็ตามความถนัดตามความต้องการของเรานะครับ ก็จะมีปลั๊กตัวนี้ในตัวนะครับก็เสียบสายเดิมได้เลย
จะมีสวิตช์คลัตช์อยู่ในรถบางรุ่นเนาะ
ครับแล้วก็จะมีปรับตัวนี้นะครับ
พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าจะตั้งระยะสายคลัตช์ก็ปรับอย่างนี้เหมือนของเดิมติดรถนั่นแหละ
ใช่ครับ
ส่วนตรงนี้ก็คือตั้งระยะความห่าง
ความห่างของก้าน
คล้ายๆพับตัวคล้ายๆมือคลัตช์มือเบรกปรับระยะที่จะมีตัวแก๊กแก๊กแก๊กแต่ของ Adelin เนี่ยเขาก็จะเป็นตัวหมุน ประมาณนั้นเลยนะฮะแต่ไปดูที่ปั๊มล่างกันดีกว่ามาต่อกันที่ปั๊มหน้า4 pot เป็นไงบ้างครับพี่ตัวนี้
4 pot ตัวนี้ก็เห็นไหมครับใส่แล้วหล่อเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ADL 20 เมื่อกี้แหละครับ
อือฮึ
ก็ตัวนี้ก็เป็น4 pot
ถ้าสังเกตกันดีๆนะฮะอันนี้จานเบรกเดิมก็ไม่ติดนะขนาด4 pot นั้นยังไม่ติดซี่ลวดเลยแล้วก็เป็นจานเบรกของฝั่งซ้ายด้วย Adelin ก็มีฝั่งซ้ายให้รองรับนะฮะเดี๋ยวเราไปดูล้อหลังกันบ้างดีกว่ามาต่อกันที่ปั๊มหลังนะฮะ2 pot ครับพี่
ครับปั๊มหลัง2 pot นะครับอย่างที่บอกไปนะขนาดลูกสูบ 34 มิลครับตัวนี้จะอยู่ทรงในด้านบนนะครับ ใส่กับจานเดิม
อือฮึใส่กระจานเดิมก็ใส่ได้
ใส่ได้เลยนะครับตัวนี้
จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าใครชอบให้มันจับล่างก็ทำได้นะอยู่ที่ขายึดว่าจะทำสร้างขากันยังไงนะฮะ
จบกันไปแล้วนะครับกับปั๊ม
อือฮึ
Adelin นะครับกับการใส่
อืม
WR155 นะครับผมต้องขอบคุณพี่นะทางพนมนะครับที่แนะนำให้เรานะครับเอาพี่ขายของฝากอะไรฝากเลยครับ
อือฮึ อือฮึ
ครับก็ถ้าสนใจนะครับปั๊ม Adelin นะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ครับที่ไลน์แอดพนมเรซซิ่ง
อือฮึ
หรือเข้ามาดูตัวจริงนะครับ ที่ Panom Giant Store นะครับ สาขาแพร่กษานะครับ
อือฮึ
ลองเอารถมาดูนะครับมาปรึกษาก่อนเพราะก่อนที่ผมจะมาซื้อเนี่ยผมก็ปรึกษาก่อนว่าอาจจะใส่อะไรใส่ยังไงพวกพี่ๆทีมงานเขาเก่งมากเลยนะครับ
อือฮึ ได้ครับ อือฮึ ใช่ครับ
จะ match กับเราเลือกสีอะไรยังไงมันจะ
อือฮึ
match ได้เลยนะครับเรามาดูของจริงก่อนนะครับแล้วลองมาเล่นกันนะครับว่าดีไม่ดีแต่บอกคำเดียวผมลองมาแล้วดีจริงๆนะครับไม่ได้คำโฆษณานะนี่คือใช้เองดีจริงๆนะครับ
อือฮึ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ Panom Giant Store นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่และข้อมูลของผลิตภัณฑ์ Adelin นะฮะที่ให้เราได้เลือกใช้และเลือกใส่กันในวันนี้นะครับในเทปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกก็ติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
คัรับ
บ
ยังจะเต้นอยู่ครับพ่อ